ว่า
พี่ยังไม่ได้เตือนหรอพี่
ไม่มันเหตุการณ์ต่อหน้าแล้ว
ต่อหน้า
มันต้องเตือนมันต้องเตือนนะครับมันต้องเตือนมันต้องเตือนอยู่ดี
กฎที่นี่ให้เล่นนะครับไม่ใช่ไม่ให้เล่นนะครับอย่าอื่นนะเลข22ครับเลข
ต้องเตือนอยู่ดีครับ
เซิร์ฟหลักไปไปอยู่เซิร์ฟหลักก็ได้
ไปอยากตึงไปอยู่เซิร์ฟหลักไปขึ้นเซิร์ฟหลักไป
30
มันต้องเตือนอยู่แล้ว
จับเลยจับเลย
จับคุยเลยมึงไอ้เป็นยาอ่อนไอ้สมองหมาจับคุยเลยที่หน้าคุยไอ้หัวคุยไอ้รวมพลคนหัวคุยจับคุยเลยมึงไอ้ปัญญาอ่อนจับที่อะไรสัตว์จับที่อะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สมองน้อยไอ้เหี้ย
โง่หมอยังยินอยู่นะ
มึงเอาไหวเปล่าไอ้กระจอกไอ้ควายเล่นโง่ขนาดนี้ไหวเปล่าไอ้ขยะแต่ไอ้สัตว์มองหน้ากูทำคุยเลยมึงมองคุยอะไรสัตว์มองคุยอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกากแอคคุยอะไรแอคคุยอะไรมาดิ เอาดิตอบดิพูดอ่ะกูต่อยแล้วพูดดิต่อยแล้วพูดดิต่อยแล้วพูดดิไอ้ขยะไม่พูดอ่ะตำรวจครับดูมันต่อยดิครับดูไอ้ขยะไอ้หน้าเน่านี่มันต่อยดิครับดูไอ้หน้าเน่านี่มันต่อยดิไอ้ควายอันธพาลไอ้เหี้ยอันธพาลแล้วตำรวจครับมันต่อยผมครับไอ้หน้าเน่านี่มันต่อยผมครับไอ้หน้าเน่าอ่ะมันต่อยผมครับคุณตำรวจ มันต่อยผมครับมันทำทรงเป็นอันธพาลครับแต่เป็นควายครับเป็นอันธพาลแต่เป็นควายคุยทำฟอร์มจิโก้นะมึงไอ้เด็กเหี้ยเตะขาขาดไอ้เหี้ยเตะขี้รัดน่องเลยไอ้เด็กเหี้ย
เตะดิ
ปัญญาอ่อนแล้วคุยเลยอ่ะแล้วไปคุยเสือกเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้ควายโดนกูด่ามีอารมณ์มึงไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยโดนกูด่ามีอารมณ์ไอ้โง่ไอ้ควายจะเป็นจะต้องสวนทุกอย่างไอ้ควายโดนมีอารมณ์มึงไอ้ควายโดนกูด่าไอ้เด็กกระจอกไอ้เด็กกระจอกว่าควายโดนเตะขี้รัดน่องไอ้เด็กเหี้ยปัญญาอ่อนสมองหมาปัญญาควายไอ้เด็กเหี้ยกูด่ากูดิไอ้เด็กกระจอกควายอยากปากดีเหรอไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ควายทำทรงไม่มีคำจะพูดไอ้โง่ไอ้สวะคิดคำก็ไม่เป็นไอ้ขยะ
ไม่พูดแต่มึง
ปัญญาอ่อนแล้วมาคุยเลยอ่ะเสือกคุยอะไรไอ้เหี้ยคิดคำได้เท่ากูเมื่อไหร่กระจอกไอ้ชั้นต่ำไอ้สมองหมา คิดคำก็ไม่เท่ากูไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็นเกรงใจหมอหน่อย เฮ้ยมันมีร้านขายข้างในนะผมไม่มีเลยหมอโรงพยาบาลไม่มีร้านขายใช่ไหมพวกสบู่มีป่ะ
อาจารย์มีตังค์ให้ผมอาจารย์ ขอสัก10,000โดยวันน้ำคุยอะไรอายไงสัตว์อายเหรอไอ้เหี้ยโดยที่โดนด่าไอ้ขยะ คุยอายไงไอ้อัปลักษณ์ ทุเรศเฮ้ยคุยอะไรสัตว์ทำสอนทำถอนหายใจดูถอนหน้ามึงไอ้เด็กเหี้ยถอนไอ้เนี่ยถอนผมมึงไอ้เหี้ยหัวน้ำตาลไอ้เหี้ยหัวคุยไอ้ลงพลคนหัวคุยแก๊งหัวคุยแก๊งขยะ
แก๊งขยะแก๊งขยะ
ก็แก๊งขยะจริง
แก๊งขยะจริง
คุยเลยอ่ะวายดูดิไม่มีคำจะพูดเลยดูดิสวนแต่คำปัญญาอ่อนดูดิแก๊งขยะแก๊งขยะไอ้ควายคิดคำไม่เป็นหน่อยปัญญาอ่อนสมองหมาคิดคำไม่เป็นหน่อยคุยคิดคำไม่เป็นหน่อยเด็กเหี้ย หน้าตาก็เหมือนควยงูเขียวหางไหมไอ้เด็กเหี้ยใครเขาจะเอามึงคุยไอ้สวะไอ้ทุเรศไอ้อัปลักษณ์ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกูตบหน้ามึงไอ้เหี้ย
มึงก็มาตบ
หน้าตามึงอย่างกับคุยหน้าตามึงอย่างกับคุยงูเขียวหางไหมควายมีตำรวจอยู่โง่เปล่ามึงโง่เปล่ามีตำรวจอยู่ไอ้ควายตบกูก็โดนจับดิไอ้ควายโง่ ตบกูโดนจับดิควายไร้สมองควายต้องแต่จะพูดทำเป็นขำไอ้ควายที่จริงโดนกูด่าจนหน้าอายหน้าไม่อายโดนกูด่าไอ้ควายหน้าสมเพชกากก็กากโดนค้อนชี้ไอ้ควายมีปากหลามได้ไงให้โง่ขนาดนี้ขยะ
โดนคอน
ทุเรศ
เพื่อนมึงนะมึงรู้ป่ะ
ไอ้ของมึงอะไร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 พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรพูดอะไรมึงใครเขาจะฟังมึงไอ้ปัญญาอ่อนใครเขาจะฟังคนน้ำเสียงปัญญาอ่อนอย่างมึงโง่
กูฟังมึงอยู่นี่ไง
ปัญญาอ่อนฟังควายอะไรมึงก็สวนกูดิไม่สวนไอ้ควายแล้วฟอร์มอยากจะด่าไอ้ทุเรศฟอร์มอยากจะด่าแต่ก็ไม่สวนไอ้เด็กกระจอก ไม่ด่าดูดิด่าดิอ่ะด่าสวนดิ
กูด่าไม่ทันกูด่า
ยิ้มควายอะไรปัญญาอ่อนยิ้มควายเลยมึง
ขำดิด่า
ปัญญาอ่อนขำควายอะไรปัญญาอ่อนดูกูด่าจนหน้าอายควายน่าสมเพช
ใช่หรือเปล่า
ควายใช่ควายเลยมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ไร้ฝีมือไอ้เชี่ยกากไอ้เชี่ยไร้ฝีมือไอ้เชี่ยกระจอกไอ้ไร้ฝีมือไอ้เด็กเหี้ยไร้ฝีมือควายสู้พวกกูก็ไม่ได้ไอ้เด็กกระจอกไอ้ฝีมือไร้สมองแถมโง่ก็โง่นะครับกูถามจริงถ้ามันเกิดมาโง่ขนาดเนี้ยกูตายดีกว่าไอ้เหี้ยเกิดมาโง่มึงกูตายดีกว่าไอ้ควาย
สูตรปั๊มเงิน
ตายไปนานแล้วถ้ากูโง่มึงไอ้โง่
จริงเหรอ
โคตรรวย
ควายจริงอยู่แล้วครับไอ้น้องจริงอยู่แล้ว ควาย
ได้เลยครับพี่
สมองอายเปล่ากูด่าไอ้ควายเมื่อกี้บอกให้กูต่อยตำรวจอยู่กูจะต่อยทำไมไอ้ควายโง่เปล่าโง่หรือเปล่า
หมอ
แต่กูต่อยทำไมไอ้หน้าโง่หน้าเหี้ย
เหี้ยมึงพูดไม่หยุดเลยกูตบ
แล้วมาคุยอ่ะแล้วมาคุยขยะเสือคุยอ่ะกูจะพูดอ่ะปากกูคุยไอ้เหี้ยขยะ คุยมึงไอ้สัตว์ สวะยี่ขี้หนีไอ้เหี้ย ปากกูเลยไม่คุยไอ้สัตว์
มึงด่าใคร
จะพูดอะไรเหี้ยเลยอ่ะ
มึงด่าใครสัตว์
ด่ามึงอ่ะด่ามึงไงขยะ ทุเรศไอ้ไรสมองไอ้ไรฝีมือหัดเข้าบ้างก็ training ไอ้กระจอกเล่นปลาฉลามโคตรควายเลยเหี้ยเล่นโคตรโง่ เว้ย
เอาจริงนะไม่มีใครเล่นคอร์สตึงเท่ามึงแล้วไอ้เหี้ย
ก็กูโหดเนี่ยทำไมอ่ะก็กูรู้ตัวครับทำไมก็กูเก่งทำไมอ่ะก็กูเก่งอยู่แล้วไอ้น้องทำไมก็กูเก่งครับทำไมอ่ะขยะมึงไม่เก่งมึงก็ต้องพัฒนานะเว้ยไม่ใช่กากขนาดนี้คุยไปฝึกเยอะๆนะไอ้ขยะไปฝึกเยอะๆนะไอ้หน้าเหี้ย
โอเคโอเคโอเคได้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 ควาย
มึงอะควายขยะดูดิแต่กูด่ามันเยอะแต่ส่วนกูแค่คำเดียวปัญญาอ่อนควายไม่กล้าด่าไอ้ควายแล้วอยากจะด่าไอ้ควายทรงตีซีเหรอ
ใครบอก
ตีซี
อะตีซี
จะตีซีเหรอไอ้ควายไปไกลส้นตีนไปจะมาตีซีควายจะมาเทียบชั้นควายจะมาเทียบชั้นจะมาทำเนียบไอ้ควายไปไกลส้นตีนไปขยะ ไปไกลส้นตีนนี่จะมาเทียบชั้นเหรอไอ้เหี้ยเทียบชั้นกันไม่ได้หรอกมึงกับกูต่างกันเยอะไอ้ควายไอ้กระจอกคนละชั้นเลยมึงกับกูไอ้เสี่ยว ควายเล่นนี่ครับ how to เล่นปากฉลามยังไงให้โง่ขนาดนี้ไก่เฮียนี่ไงครับที่ควายขนาดนี้ดูดิดูเพื่อนมันนอนดิ
หยุดครับหยุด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 ครับหยุดหยุด
โง่ เก็บนะครับเก็บนะครับดูดิเก็บนะครับ How to นะครับเล่นปลาฉลามไงให้โง่เหมือนในหัวน้ำตาลนะครับไอ้หน้าเหี้ย คุย How to เล่นปลาฉลามไงโง่ขนาดนี้ตามฟอร์มขำไอ้คุยไอ้แก่โดนกูด่าดินั่งอายดิมึงไอ้ควายโดนเด็กด่าไอ้ควายน่าสมเพชมากที่โดนเด็กด่าไอ้แก่ไอ้ควายอัปลักษณ์
พูดไม่หยุด
อายุตั้งเยอะไอ้ควายแต่โดนเด็กด่าไอ้โง่
พูดไม่หยุดเหี้ยเนี่ย
ไอ้ควายแก่จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยทำโจปากดีทุเรศ
สมมติถ้ามึงพูด
เหี้ยหน้าหมาคุยอะไรไอ้สัตว์
นี้มึงมีปากหลายอัน
ปัญญาอ่อนแล้วไปคุยอ่ะ
พูด
แค่คอนกูก็ตีมึงตายควายแค่กูมีคอนกูก็ตีมึงตายตีไม่เปล่าควายไอ้สัตว์มันก็ไม่เห็นอยู่ไอ้ควายผลงานไอ้ควายโง่
ตีดิควาย
ผลงานก็มีควายตีอะไรมึงกับปัญญาอ่อนตำรวจก็อยู่ไอ้โง่ตีควายอะไรปัญญาอ่อนไร้สมอง
เฮ้ยใจเย็น
ตำรวจก็อยู่ไอ้ควายโง่
เดี๋ยวมึง
โคตรควายขยะไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนจบนะกูใช้มึงไปฟาร์มอ่ะนั่งอมที่ป้องตีนประชาชนไอ้สัตว์มึงจำใส่กระลาหัวไว้นะมึงอีกตัวนึงไอ้สัตว์
แต่เปล่า
มึงรอดูเลยขยะเดี๋ยวกูใช้มึงไปใส่ตังค์คนมั่วไอ้สัตว์เด็กเหี้ย มึงไม่ต้องพูดเยอะไอ้ขยะเดี๋ยวมึงโดนแน่ ไม่ต้องปากดีควายกูจำให้มึงน่าอายแบบที่เกิดมาที่แบบน่าอายที่สุดในชีวิตของมึงไงไอ้สัตว์มึงจำไว้ไอ้ขยะ จำใส่กระลาหัวตัวเองไว้ เหี้ยหมาจนตอก ควายไม่มีคำจะสู้ดิโง่ โง่เอ้ย
ใจดีมากเลยว่ะประชาชนเมืองเรา
ว่า
เสียงมันดัง
มันหมายถึงช่อโกง ก็ยึดเท่าที่มี
ไม่ไหวกับมันเสียงดังบอกมึงอ่ะ มันเปิดตะโกนบอกมึงอ่ะไอ้สัตว์
มันบอกอะไรพี่
บอกว่าไม่ไหวเสียงมันดัง เสียงมันดังเขาว่า เสียงมันดังเขาว่า
ก็ยึดทรัพย์ทั้งหมดอ่ะลองดูว่าเขามีอะไร
เรามีตังค์เล่นแล้วเห็นปะ
ไปซื้อของก่อน
เขาแบบเหมือนแบบเขามาสมทบทุนให้เราไปเอาไปเล่นกับพวกมัน <laughs> กูต้องขายยาแล้วไอ้เหี้ย
เงินเด้งไม่
อุ้ย เอาดีใครวะ เหี้ย อ้าว
เท่าไหร่ครับหมอ
อย่าเพิ่งปล้นกันนะครับปล้นกันในโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ
อะไรหนีน้ำคุยไอ้สัตว์หนีน้ำคุยอะไรเก่งไหมหรอ เฮีย
เก็บแล้วนะครับเก็บแล้วนะครับ
ชุบเลยไหมพี่
169พี่
ชุบเลยครับชุบเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับผม นี่ครับหมอ
ขอบคุณครับ
คุยขยะ ไอ้คุยมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้คุยไอ้สัตว์ทำทรงเป็นเด็กเอ๋อแล้วไงเฮียโดนด่าไอ้เฮียขยะ
คนนี้ใจดีมากเลยว่ะ เขาใจดีอะให้100,000เลยเหรอวะไม่เขารวยจังวะ รู้ใครอะ รอครับแล้วกัน
เฮ้ย
ข้างโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่อะไรแล้วก็ไม่มีตังค์ไงรอตอนมีตังค์ก่อนดิใจเย็นก่อนสิ จะรีบกันไปไหนแล้วผมไม่ได้ไปไหนผมไปไหนที่ไหนผมก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ว่าหนีซะหน่อย ใจเย็นครับ เว้ยนี่มันโดนอยู่แล้วโดนแน่มันตายแน่ ผมว่าแบบเก่งด้วยทุนคนอื่นอะตอนเนี้ย
มาตำรวจมา
เก็บอาวุธ
เรียบอาวุธ
เรียกคุยแก่สัตว์หน้าเหี่ยว
แจ็คสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับ ใครวะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
โอเคผมเพิ่งเห็น ต้องหอมไหม แต่เงินแดงเราไม่มีหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ ผมกับจานไปเนี่ยพี่มาพี่ไปโพยามา
จานมีเงินแดงปะ
ขอศพนะครับ
หมอส่งจานไปก่อนเลย
แป๊บนึงหมอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เราเรื่องไอ้เธอตำรวจมองอยู่
ขอหมอเข้าโรงพยาบาลด้วยครับ
1 ปีวัวน้อยกว่า 3
ไม่ต้องให้มันไปอดอปเลยไม่ต้องให้มันไปอดอปเลย
ได้พี่ได้10 นาทีได้อยู่พี่10 นาที
สวัสดี
กูไปขายเอ้ยกูไปขายยาดีกว่าเนี่ยใช่ปะมันตำรวจ5 คนขายได้
ใช่พี่
ได้พี่ได้
ขายยาไปกูได้เถอะไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ